นี่ครับแมนออฟแมตช์คู่ที่แล้วครับ สีเขียวเข้าครับ
เมื่อกี
ถ่ายรูปกั้บผอ.
พี่แดงก็ถามว่า
โรงเรียน
ลูกนพดลเตะตอนไหน
สวยงามครับผอ.
ปีหน้าครับ
ปีหน้าครับปีหน้า
ปีหน้า
เรามาดู PK ดีกว่าครับตอนนี้
ขอบคุณท่านผอนะครับที่กรุณานะครับ
ครับก็ยังมี
มามอบรางวัล
รอที่ซุ้มปล่อยตัวครับ
แฟนของ ทีมวัดนงนะครับติดตาม
เป็นคู่ที่ 3 ของรายการวันนี้ครับ
มาชมตลอดเลยครับ
ถ้าถามว่าเตะตอนไหนเนี่ยผมไม่รู้จะตอบยังไง
ชนะเพื่อไปต่อครับ PK โชคอนันต์
อ่ะ
เดี๋ยวผอ
ครับ
แฟร์เพลย์มาครับ
ศิษย์วัดเซาหลินครับ หัวแม่งทั้งทีมนะครับวัดเซาหลินเนี่ย มาจากประเทศจีนครับ PK จากอยุธยา ใครจะเก็บชัยครับนัดนี้ครับ นำทัพโดยกัปตันเจ้าคดีเบอร์7เจ้าฟาฮัด
ขอเสียงปรบมือดังๆของทีมนะครับ
เจ้า โอ๊คครับน้องบีม เจ้าฮาริส แล้วก็น้องมาใหม่ชื่ออะไรจำชื่อไม่ได้แล้วก็เป็น โจโจ้ ไอ้เจ้าตี้ครับเจ้ากัตเจ้าดำมินฮาร์ด วาดครับ
ครับนักกีฬาทั้งสองทีมนะครับถ่ายภาพร่วมกันนะครับต้องขออภัยเมื่อสักครู่นะลืมถ่าย
ผู้เล่นวันนี้ของ PK โชคอนันต์ ทีมจากในตัวเมืองอยุธยาครับ เจอกับศิษย์วัดเซาหลินครับ
นักกีฬาทั้งสองทีมครับถ่ายภาพร่วมกันนะทั้งสองทีมนะครับ ร่วมกันทั้งสองทีมเลยนะครับรวมกันเลยครับเรียนเชิญท่านผอ ถ่ายภาพ
ใครจะไปต่อครับ
กับน้องๆนักกีฬาเลยนะครับ
รอชมครับ
เชิญเลยครับน้องๆถ่ายรูปกันเลยลูก
ต้องชนะอย่างเดียวครับ
อาแดงครับรบกวน น้องเอ็กซ์ครับยังไม่ได้ครับเชิญครับถ่ายภาพใหม่สีแดงครับ ถ่ายเลยครับถ่ายครับท่านคน ถ่ายแล้วครับถ่ายแล้วครับเชิญเลยครับ
วันนี้ผู้ชมก็เยอะครับ
ผู้ชายเลยครับลูกเด็กเลยครับ
เต็มสนามครับผู้ปกครองก็ให้กำลัง
แหวนคนละไม้ของท่านผอเลยลูกนะเรียนเชิญนะครับฝ่ายจัดนะครับ
มาให้กำลังใจเด็กกันเยอะครับของพี่เคเนี่ยผู้ปกครองมาเต็มเหมือนกันครับ ทีมงานครับลงมาขอถ่ายมาถ่ายรูปก่อนครับก่อนลงสนามก่อนแข่งรายการนี้ครับ
ครับผม นี่ครับอาแดงนะครับแล้วก็เฮียวินัยแล้วก็
ยิ่งใหญ่ครับ
น้องเอ็กซ์อะไรแต่งครับเฮียวินัยยิ้มหน่อย เฮียวินัยยิ้มแปลกๆเลย
พอบีมครับช่างภาพ
อ๋ออะไรนะก็ตัวอะไร ขอบพระคุณนะครับท่านผอนะครับที่กรุณานะครับมาให้กำลังใจกับน้องๆและทีมงานฝ่ายจัดของเรานะครับรวมถึงก็ขอบคุณนะครับ
นี่ครับ เตรียมเริ่มแล้วครับ นี่ครับถ้าชนะมีถ้วยรางวัลครับ
ร้านเอ็กอะไรแต่งแล้วก็ร้านนอจิตเจริญนะครับที่สนับสนุนการแข่งขันนะครับ
รางวัลที่ 1 ก็ถ้วยใหญ่ครับมีรางวัลด้วยครับ ที่2 ก็รองลงมาครับ
เอาละครับคู่ต่อไปนะครับ คู่ที่สูสีแน่นอนครับเส้าหลินซ็อกเกอร์ครับเทศบาล3วัดสหมิตรจากอำเภอหนองแคจังหวัดสระบุรีนะครับนี่เป็นที
กัปตันทีมจับมือครับ
มนักเรียน
เลือกแดนเลือกเขี่ยครับ
ระดับ ประเทศเลยนะครับผมเดินทางแข่งขันทั่วประเทศเลยสำหรับทีมนี้ พีเคชวนันท์ครับเสื้อสีเหลืองนี่ก็ไม่ธรรมดานะครับคว้าแชมป์มาแล้วนะทั้งในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและก็จังหวัดใกล้เคียงนะครับ
สวัสดีได้เลือก นะครับกัปตันทีมครับ เรามาดูแท็กติกโค้ชครับ
เตรียมการเดินทางไปแข่งขันนี่
วันนี้มา
ทั่วประเทศเช่นเดียวกันครับวันนี้สนุก
ปลุกระดม
แน่นอนว่าคู่นี้
ความมั่นใจให้กับ
คู่คีสูสีนะเซาหลินเนี่ยเกล
ทีมพีเคครับ
ไม่ต้องบอกนะครับว่าทีมไหนเซาหลินเนี่ย
วันนี้ต้องสู้เพื่อไปต่อครับ
สังเกตจากหัว <laughs>
เล่นให้ได้เล่นให้ได้เล่นให้ได้นะฝากเลยนะใครใครใครไล่ มาร์คตัว
โค้ชยังหัวร้อนอย่างนี้เลย
นะครับ โอเคอดีสั่งเยอะๆ
ท่านอาจารย์ต๊อกยังไม่ได้มานะวันนี้
สั่งเยอะๆนะฟาฮัดสั่งเยอะๆโอเค
ก็มีหลายรุ่นนะครับทุกรุ่นเลยนะครับตั้งแต่รุ่น7ปี8ปี10ปี 12 ปีนะครับ15 ปีรวมถึงตอนนี้ก็
โอเคครับ มาเร็วมาเร็ว ขวาแล้วขวานะขวาแล้ว ดังดัง
ท่านอาจารย์ต๊อก
คนลง
ไปคุมมสวด้วยครับท่านโค้ชครับไปอยู่มสวนะทำงานเรื่อยๆเป็นที่ร่วมประสานมิตรนะครับก็
ครับยังมี
การแข่งขัน
ครับ
สำรองไว้เปลี่ยนอีก4 คนครับ
เฮ้ยเตะแล้วคู่ไหนเนี่ย โอ้โห สบายแล้วมึง นั่ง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 
ยืนจัดเชฟครับ วางแผนวางหมากวอนกหวีดจากกรรมการครับ
ยังพี่ ตีนะครับ บริการดี
พีเคเป็นฝ่ายเคลียร์ครับ
พอคนเก่านี่พี่ตีไม่เคยดูแลขนาดนี้ผมก็ไม่เข้าใจนะ
กรรมการเช็คความพร้อม
อันนั้นหนูขยะใส่ลงถังนะลูกนะ
ของทั้งสองฝ่าย เริ่มครับ
8 คนนะลูก
เจ้าโอ๊คเคลียร์มา
โอ้โหตัวสำรองของไอ้
วลิศ
เซาหลินนี่มันคึกคัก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 จริงครับไม่มีขยับ
เจ้าดำ เจ้าดำถ่ายมาฮาดี
ยืนเฉยไม่มีครับไม่นั่งไม่นอนนะครับ
ฮาดีเปลี่ยนออกมาตรงเจ้าวัด
โอ้ขยับตลอดป๊อปร้อยเปอร์เซ็นต์บอลของทางด้านเซาหลินซ็อกเกอร์บอลติดนิดนึงอย่างได้อยู่
ดีได้
ตัดบอลออกไปครับจังหวะนี้
เราได้ครับเจ้ามินฮัท
วาดพยายามเล่นก่อนพยายามเล่นหน้า
โอ๊กอะ
ไอ้โอ๊คไปเลยโอ๊คพาไปไปเร็ว
พีเคช่องวันนี่ตัวรูปร่างใหญ่กว่าหน่อยครับได้เปรียบนิดหน่อยแต่ว่าหลุด เชิญเลยครับคุณหนูครับ
เจ้าโอ๊กตัดฟาวครับเข้าหลังเขา
เชิญเลยครับเชิญเลย
มาเสาหลิน จี้มาโดน ยังไปได้ต่อครับเจ้ากัดสกัดออกข้าง
เสมอนี่โทษเหรอ 12 นาทีมันทำอะไรไม่ได้
สี่ทีมที่
วันนี้จะมีสกอร์ครับ
ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปเนี่ยมีรางวัลกลับบ้านแน่นอนนะครับคู่ต่อไปเนี่ยคาดว่าจะมันครับรวมมิตรหมู่5 บอลโลกครับของท่านผู้ใหญ่ซีนะครับ
เมื่อวานเราชิงชนะจุดโทษมาได้ครับ เสาหลิน เปิดเกมขึ้นมาก่อนเลยครับยิงมาเข้ามือฟาฮัดรับสบาย
จะโคจรมาพบกับทางด้าน
เจ้าฟาฮัดเลือกตัวบน ที่เจ้าโอ๊ก
อุทัยยูไนเต็ดนะครับ
จับบอล
คู่นี้คู่คีสูสีคู่นี้ก็บอลครับตอนนี้พีเคช่องมันออกมาด้านซ้ายเสาหลินซ็อกเกอร์ตัดบอลได้เป็นบอลของพีเค
เจ้าดำบังบอล
ชิงเหลี่ยมกันอยู่กลางสนามครับบอลของ แล้วออกไปทางซ้ายสวยงามทีเดียวแหมเซาหลินนี่ตัวเล็กกว่านิดนึงแล้วยืนจี้เข้าไปแต่ความแข็งแกร่งแข็งแรงครับโกสปีดต้นนี่ไม่เป็นรองเซาหลินซ็อกเกอร์ตัดบอลได้จะถึงมาลงนี้ลูกติดว้าว
มาต่อบอลสวยครับขึ้นเกมมาดี เจ้าดำยังหลอก เจ้าดำเปล่าครับมีมือ
เฮ้ยป่าบ่อยจังวะ
เป็นบอล ฟรีคิกนะครับของทางด้าน เซาหลินซ็อกเกอร์นะครับโดยกัปตันทีมตัวเก่งนะครับ
นี่ริมนี้แล้วเข้าบอล
เปิดลงมา
เข้าบอล
หนาจะพูด
อย่าพูดออกแล้ว
ทุ่ม
เอาเลยเล่นไวดิ
เล่นไวเล่นไวชิงบอลเล่น
เล่นไวเล่นไวนู่น
วัดอะทิ้งไปที่วัด
โอ๊กเนี่ย คืนดิ ไอ้วัด
สวัส
เอาวัดไม่วิ่ง
โอ้โหให้เผื่อไปเยอะครับ สวัสดูแล้วไม่ทันครับ
เอาเตะประตูครับของทางเซาลินซ็อกเกอร์ขอบพระคุณอย่างสูงแม่การ์ตูนนะครับให้ใครให้เววินัยหรือให้พี่เนี่ย ให้พี่เฮียวินัยนี่ให้แล้วรู้สึกหมั่นไส้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ
เดินเอาเดิน
เอาละครับตอนนี้ เซาลินซ็อกเกอร์
เข้าดิเข้าบอลดิ
เซาลินซ็อกเกอร์เคาะตั้งกันใหม่ครับโอ้โหแก้เพชรปาดยาวขึ้นมาพีเคโชคอนันต์ตัดบอลได้ในกล้องเอาไปโทษโดนบังอยู่สองแม่ในจังหวะสุดท้ายโดนจิ้มไปก่อนเซาลินซ็อกเกอร์ไม่สนใจอะไรพาบอลขึ้นมานี่ตรวจบัตรประชาชนเองเนี่ยประมาณ8
เอาวัดเอา
ขวบ10 ขวบสักคนไม่ใช่ 12 สักคนนะเซาลินซ็อกเกอร์เนี่ยมันมายังไงวะนะ
เดินเดินเข้าหาบอล กลาง
เฮ้ยเดินหน่อย
นะครับโอ้ย8 ขวบ9
เอาหน่อย
ขวบ10 ขวบล็อกไปแล้วไปเนี่ยนี่ไปด้านซ้ายแล้วทางซ้ายแล้วเปิดไปแล้วโอ้ยขึ้นไปเลยนิดเดียวแหม
เอ้ย
วัด
วันนี้เรื่องของรักกันหน่อยนะครับเพราะว่าซ็อกเกอร์มีทีมงานมาค่อนข้างมีพอเยอะพอสมควรครับก็ยินดีต้อนรับนะครับ
วัดวัด ช่วยไล่มาหน่อยช่วยไล่มาหน่อยบินฮาร์ด
หวานหน้าโกคิดไวทำไวจบได้จบเลยลูก
ทีมงานทุกทีมเลยนะครับ ให้เกียรติและกรุณามาชมเกมแล้วก็ให้มาเยือนในสถานที่
พลิกหมุนลงเลย อย่างดีตั้งเตะ
ในการฟุตบอลเล็กๆของเรานะครับ
ให้มาใกล้ๆที่เจ้ากัด
ราชาขอดดินนะฮะ
เจ้ากัดแทงบอลมา
โอ้ ไม่เป็นขอดหญ้าแล้วเอานะครับพีเคโชคกำลังหลุดไปทางด้านซ้าย
ไม่ทันไม่น่าจะ
อัดหรือเปล่าเนี่ยแรงเกินไปเอาเลยไม่ทันครับ
ไม่ทันครับ
กองเชียร์นะครับทีมงานนะครับถุงดำถุงขยะนะครับมารับไปรบกวนมารับไปใส่ขยะหน่อยนะครับถ้าเต็มแล้วก็บอกเลยนะครับทักมาเลยครับ
เทสเลย เทสเลย
เฮ้ยมินฮาร์ชิดเลยเนี่ยเดินชิดเลยอย่า
ครับอันนี้ครับครับลูก
หาชิดดิ
ห่าง
ลงเตะตอนไหนครับมีคนก็ถามอีกแล้ว
เก็บบอล
ไหน
นิดเดียว โอ้
ลองไป2 นาทีจะคิวขึ้น โอ้ยหัวจะปวด
เอาดิเข้าบอลดิ
หวานบีบหน่อย เดิน
เข้าบอล
อกบีบเลยบีบวิ่งแล้ว
โอ้บีบ กลางจับเล่นหนึ่งวันด้วย เก็บบอล โอ๊ก
เฮ้ย มึงเคลียร์สเปซสปะจังล่ะ เฮ้ยฮะดิเคลียร์บอลขึ้นบอลได้
เจ้าหลินนะครับได้ลูกมานะครับมาอยู่ที่เท้าของ
เอาวัดเอา
ขวาจี้เลย
ไปตัวไปวัดไปหลังเข้าไป
อยากจะล็อกหลบ
เฮ้ยกรรมการ
เอาความไปแล้วครับลูกนี
ดีมาดี
้
ไปนะครับ
ขอโทษขอโพยครับไปกันไกลครับ
หาดีเล่นเลย
มีนาแทน
ลองคิดดูว่าผมต้องยืนข้างบนนะครับเพราะผมมองไม่เห็นนะครับ
ลูกนี้นะครับ
หาดีวัดหน่อยเว้ย
หลานะครับ
ยิงดีมีลุ้นครับสำหรับพีเคโชคอนันต์
กัด ไอ้นี่ชื่ออะไร
ถ้ามีเท้าซ้ายธรรมชาตินี่จะปั่นสามเหลี่ยมเข้าเลยนะครับแต่นี่เป็นเท้าขวา
ไอ้ด
ดำ
เท้าขวาก็จะเปิดทะแยงมุมไปทางเสาสองนะครับ
ำไปหน่อยเลย ไปหน่อย
ดำไปหน่อยนึง
ประมาณ 4-5 องศาครับ เล็งไว้ครับวางเท้าให้ดีครับกำแพงไม่มีเลยประตูสั่งครับ
เล่นมาเสียเวลาอย่างเงี้ยเยอะ
สำหรับผู้ชมใครที่จะร่วมสนุกนะครับมาเต้นกับทาง นักกีฬาของเจ้าหลินได้
เปิดไปลูกนี้ลงมาแหมไม่โดนครับ
เอา
โอ้เสียงตบมือล้นหลามครับสำหรับ กองเชียร์นี่ในสนามนี่เกือบเต็มความจุ
ฮาดี
สนามก็
ฮาดียิงตรงๆไปเลยฮาดีไม่ต้องเบื่อฮาดี
จุได้ 60,000 คนนะครับตอนนี้ผู้ชมประมาณ 54,000 กว่าคนนะครับ
สำหรับผู้ชมที่อยู่ด้านนอกนะครับไม่ต้องปีนรั้วนะครับ บอกเจ้าที่ของเราได้เลยนะครับว่าเดินเข้าทางด้านประตูนะครับเอาเรามาชมฟุตบอลกันต่ออยู่ด้านกลาง
เฮ้ยกลางกลาง
โอ้โหหวังครับ
เจ้าหลินได้ลูกอยู่
เอาบอล
ได้ลูกอยู่แล้วออกไปด้านปีกซ้าย
ให้ เฮ้ยถึงหน่อย
พีเคพยายาม
วัดไปเอง
นะครับ ส่งมาให้
ถ่ายไว้
จ่ายด้วย
ด้านกลางให้กับ
เออ เอา
ยิงลูกไปลงครับพี่ฮิวสวัสดีครับ
โอ้โห
ต้อนรับพี่ฮิวครับ
ผู้ชมบอกว่าโตเล็กไปนะครับเดี๋ยวโอกาสหน้า
โอ้ ใหญ่แค่ไหนก็ยิงเข้าไม่ได้นะพี่
เฮ้ยลูกเดียวแชมป์เลยนะ
จะได้เตะจากแบ็คขวานะครับทางเจ้าหลิน ซ็อกเกอร์นะครับออกมาให้
เฮ้ยดำ
ของตัวเองแล้วออกไปหน้าปีกขวาพยายามกระชากไปโดนพีเควัต
ครับ
พีเค
ฝาบอลโอ้ ส่วนสูงนี่กับซ้ายนี่สูสีครับคุกกี้ถึงเบียดได้สูสีมากเลยเมื่อกี้นี้ เป็นลูกทุ่มของพีเคนัน
ได้ทุ่มออกมาทางด้านปีกซ้ายนะครับให้กับ
ออกไป
ลูก
เคลียร์เลยครับลูกนี้โอ้โหเสียวจริงๆลูกนี้
มาเข้ามือผู้รักษาประตูของพีเคโชคหนัก เล่นเร็วเลยครับ
ใครเอ่ย
โอ้โห
อ๋อเข้าไป
บอลเตะไปเลย
ผู้ขับประตูกำลังเตะ
ฮะ
มันไปฝางอ่ะ
ครับเข้าไปกีดขวางครับ
อ๋อไม่ได้เราก็ไม่ได้เสียเปรียบอะไรเล่น
นะครับห้ามใช้เข่าครับห้ามใช้
ขวาจิ้มเด็กขวาเตะถึง
อะไร
การตักเตือนครับ
อดีเตะเลย
หาดีเล่น
เปิดมาตรงนี้แม่นครับบอลลงได้ดีครับตรงนี้ยังไง
เก็บบอล ยกดิ
โอ้
เอาข้ามไปยังไงครับ
โอ้
ย
ไม่กระดกข้าม
ตรงนี้เอ้า ตรงนี้ซ็อกเกอร์
กระดกข้ามก็ได้แล้ว
ยังไงพีเคนะจับได้จนหมายเลข 9หมายเลข 9หมายเลข 9ทำชิ่งไปสวยไปทางซ้ายแล้วก็เปิดถอนเข้ามาลูกนี้ยังสกัดได้เอาเข้าทางลูกนี้ยิงยังไงเอาจะเข้าหมายเลข
เอา เอา
9 เอาแถว2 มีไหมแถว2เปิดทางขวาหมายเลข
เอากันเอากันเอง วัดเข้าแล้ว
9สั่งลงมาหมายเลข
เอา
13 13แตะบอลให้เพื่อนแล้วก็ล็อก3 4 5 6 7 8 9 10อ้าวโดนตัดไปแดกแล้วยังไงอ๋อยังได้อยู่
ได้อยู่นะครับพีเคโชคอนันต์นะครับ
อันนี้ถึง
พยายามต้องตัดเข้ามาดูครับ เข้าเท้าของเซาหลินซ็อกเกอร์เซาหลินซ็อกเกอร์ครับพยายามย้อน
เอาดิ
เอาหน่อย้
เอ ยโอ๊ก
ครับยังอยู่ที่
ไหวเลยโอ๊ก
เซาหลินซ็อกเกอร์นะครับแบ็คขวานะครับแบ็คขวาแบ็คขวามองเพื่อนแล้ว
น้องให้ผมอัดวิดีโอทำไมวะเนี่ย
ทางด้านปีกขวาตัวเองมาปีกของพีเคโชค
ตัดเข้าหลังเข้า
พีเคโชคนำให้ 9
ดีออกไป
โอ๊กเลยหน่อยิ
ออกไปด ออกไป
เอ้าความไปแล้วครับโอ้โห
ไอ้โอ๊ก
อะไรอ่ะประกัน
ผมไม่ได้มองเกิดอะไรขึ้นครับ
โอ๊ก
มีอะไรครับ
โอ๊ก
ดูจากภาพช้า
อย่าฟาวง่ายดิอย่าฟาวง่ายดิ
โอ้วิ่งมากระแทกครับโอ้ใช้ไหล่กระแทกครับโอ้โหเรามี
ทางแบ็คซ้าย
ดาวเทียมครับ
เอา
ยาวโอ้โหดาววิ่งไปแล้ว
เอา
เฮ้ย
เอาว้าวยิงแล้วลูกนี้
ตัดออกมา
เป็นเด็กเป็นเล็กที่เมานั่นเอง
ดำอย่าเสียดายบอลดำ
ขอให้ผมเป็นอยากไทยนิดนึงครับแต่ผมจริงใจครับ
โอ๊กโอ๊กไม่รู้หาประตูเลย
เข้าหินซ็อกเกอร์ครับยังไง ซ็อกเกอร์มองหาเพื่อนครับมาดูบอลรุ่นรอบสองนี่ไม่เหมือนลูกว่าลงเตะครับลูกว่าเตะต้องทุ่มฟาวทุกรอบครับ
การตัดได้ขึ้นบนเลย ไอ้โอ๊กโอ๊กยื่นไปกลางๆ
เมื่อคืนใช้เสียงเยอะนะเมื่อคืนใช้เสียงเยอะ
เดิน เดิน
ซ็อกเกอร์นะครับ พีเคโชคอนันต์ตัดสินใจเตะออกเลยนะครับ
เฮ้ยเคลียร์มันง่ายๆเคลียร์ง่ายๆเคลียร์ออกอย่างนี้ก็โดนทุ่มตาย
เฮ้ย บินหาสเปซสปะไม่ได้ดิ
เอา
เขี่ยให้เพื่อนเล่นได้ดิ
ทางด้านปีกซ้ายของตัวเองนะครับ หมายเลข62นะครับเป็นผู้ทุ่มนะครับเซาหลินซ็อกเกอร์มองนะครับ อยากจะทุ่มให้
เดิน
โดน
ยาวขา
นะครับพีเคโชคอนันต์จะกลับไปนะครับลูกยังโด่งอยู่นะครับใช้ศีรษะนะครับเขี่ยไปเขี่ยมากุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กนะครับ
เล่นคนเดียว
ไปเลยเอา
เร็ว
วัดไป
ไป
วัดแล้ว
คู่ขี้สูสีครับคู่นี้โอ้
ไม่เอื่อยวัด
ครับ ยินดีต้อนรับนะครับจากตำรวจอาทิตย์โพสีนะครับ ผู้ฝึกสอนนะครับหนองแควังน้อยโปรเลสเอฟซีนะครับน้องๆที่สนใจที่
วัดเฮ้ยเอาหน่อยดิเอาหน่อยไล่จี้นิดนึงก็ได้
ฝึกซ้อมกับ
เวลาน้อยวัดจี้ได้ทำได้มั้งเฮ้ย
ทุกวันเสาร์อาทิตย์ที่ลงสนามโรงเรียนวัดห้วยจระเข้นะครับฝึกสอนฟรีนะครับแต่ค่าเบียร์ไม่มีนะครับ
เดี๋ยวเหนื่อยเดี๋ยวก็พัก
ครับก็ขอให้น้องๆนะครับเล่นให้เต็มที่
ขออนุญาตยืนนะครับเพราะจะไม่เห็น
นะครับเล่นให้เต็มที่
ดีวัดเลยถึงๆเลย
เมาบอลหน่อยเมาบอลหน่อยเมาบอลหน่อย
แน่นอนหรือว่าผู้จัดการทีมแต่ละทีมนั้นมองหาตัวผู้เล่น
เอา
เล่นไว
สร้างอนาคตให้กับน้องๆนะครับพีเคโชคอนันต์พีเคโชคอนันต์ออกทำ
วัดเอา
มา
หมายเลข9
นี่ กัปตันทีมเก๋าจริงๆตัวนิดเดียวนะครับสำหรับเซาหลินซ็อกเกอร์นะครับ ทางบอลดีแล้วตอนนี้บ้านจะเป็นยังไงนะครับ
เรื่องดาวไหล เอาโอ๊ก
เอามีผู้เล่นเจ็บนะครับดูน้องๆหน่อยนะครับ
มีผู้เจ็บนักกีฬาเจ็บอยู่นะครับ
เดินกับดาวไหลนะครับ
ไปดิ
ผมไปแอบดูใครขึ้นบ้างหรือเนี่ย อ๋อก็เป็นธรรมดาของเด็กๆนะครับ
น้ำแข็งน้ำแข็ง
เปลี่ยนตัวไปก่อนนะครับเรื่องกับดาวไหลเนี่ย อากาศมันร้อนนะครับ
ถอยหลังมาที่ร่มลูกถอยหลังมาร่มก่อน
เลือดสูบฉีดนะครับ
แข็งน้ำแข็งน้ำแข็งตก
น้ำแข็งโซดาครับอ้าวไม่ใช่
น้ำแข็งโซดา
จังหวะนี้ยกมาสวยงามทีเดียวทางด้านขวาเซาหลินซ็อกเกอร์จะเปิดไม่ได้ว่าโดนบังไว้นิดเดียว
โจตีครับ
คู่นี้สูสีดูดีกันมากนะครับยัง
มันมากครับ
สกอร์0-0
ทุ่มยกเท้านะครับ แหมถึงก็ปวดหัวเลยทีเดียวหัวก็ลงอยู่นะครับยังจะเป็นไมเกรนอีก สำหรับต้องขออนุญาตนะครับอาคารทางด้านฝั่งนู้นนะครับ เรายังไม่ได้เปิดให้ใช้งาน
ไป
วันวิ่ง
นะครับ เอามานั่งตรงบันไดได้นะครับแต่ว่าเข้าไปข้างในต้องขอความกรุณานะครับอย่าง
นิ่งที่ไหน
ยืนหล่อๆเหมือนคุณพี่เสื้อดำได้นะครับแต่ข้างในยังไม่ได้เข้ามาเนี่ยต้องขอไปนะครับ
เฮ้ย
เรายังไม่ได้ส่งมอบนะครับยังไม่ส่งมอบนะครับ
จะยิงก็ยิงเลย
เดี๋ยวมีคณะกรรมการเข้ามาตรวจนะครับ
แล้วก็
ยิงให้มันหน่อย
ยืนหล่อเหมือนพี่เสื้อดำได้นะครับ แต่ข้างในเราขออนุญาตก่อนนะครับต้องขออนุญาตขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ตี้
แล้วเราก็ต้องเตือนด้วยนะครับเรื่องรถยนต์นะครับที่จอดอยู่ บริเวณด้านหน้านะครับถ้าลูกบอลของเรา
ครับ ดูแลตัวเองนะ
ดูแลตัวเองด้วยนะครับลูกบอลของเราเนี่ยไปโดนเข้านะครับเราจะไม่รับผิดชอบในความเสียหายแต่ถ้าลูกบอลเรา
โอ้โห เอายังล้วงบอลมาได้แต่ว่ามันใหญ่กว่านะครับพีเคโชนันทำเกมขึ้นมาตรงกลางสนามไม่ไปทางหลีตรงตัดบอลหน้ากรอบเขตโทษไม่ผ่านพีพีโชนันบอลลอยโด่งอยู่ระวังกันด้วยลูกโด่งล็อกมาจังหวะนี้ว่าไงครับ เต้าหลินซ็อกเกอร์ บอลหนึ่งยังไม่ดีเท่าไหร่แต่ว่ายังตามเก็บมาได้จะแหวกจะแหวกจะแหวกโอ้โหตัวมันใหญ่เกินยังได้อยู่เต้าหลินซ็อกเกอร์จะแหวกโอ้โห
มาอยู่ในย่านกลางนะครับ
บังเกอร์บังเกอร์
เราหลินซ็อกเกอร์ยังได้ลูกอยู่ยังได้ลูกอยู่พยายามจี้มาแล้วหลบยังหลบ2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับออกไปทาง
เปิดเข้าไป ยังเอา
เฮ้ย
โอ้โหจับบอลไม่อยู่ครับซอลินซ็อกเกอร์ยังได้อยู่ทางด้านซ้ายแหมหน้าตารูปร่างหน้าเหมือนจะเปิดเข้ามาตรงนี้ไม่ผ่านแล้วเคลียร์ทิ้งออกมาก่อนนะระวังกันด้วยแล้วก็หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกแล้วครับเราพักไปสัก 12
ใช่ป่ะ มันไม่เสียเวลาตรงที่ว่าฟรี
อืม
นาที 3นาทีนะ
คิกอ่ะ
ใช่
นะ
ครับ
ต้องเสียเวลา
ผลการแข่งขันก็ยังอยู่ที่สกอร์0 ประตู
0-0ครับ